หนึ่งสอง
ไป
เอ
เหล็กมาดิ
ใจเย็นใจเย็น
เหล็กมา ตูไม่ต้องเข้า
นะ ก็เอ้ยเดี๋ยว เหล็กอะเดี๋ยวนะเนี่ย ก็ได้เพชรมาแล้วนะก็ไม่ได้อัดตอนที่ขุด เอ้ยนั่นแหละขุดเพชรไว้
มึงมันปากเกินไป
ลงระวัง โอเคเกือบ
ตาย ตายพา
ดีนะ ต้องลงให้ตรงนะพีทพีทพีทเออ
ก็กูโง่เหมือนมึงงั้นเหรอ
อ้าว
งั้นไปเถอะ
เดี๋ยวเราขุดชั้นล่างเองขุดชั้นบนนะ
อ่า เอาขุดเป็นแนวไอ้นี่แล้วกัน
คลิปนี้ก็จะไม่มีแสงเงา shader นะเพราะว่ามันเล็ก แล้วไฟหายไปไหนหมดเนี่ย
เราขโมยไปเองอะ
ค่ะครับป่วย
อ้าว
พูดเล่นเราขโมยไม่ได้เราขโมยไม่ได้
ไฟหายไปหมดเลย
โอ้ยแม่ง
เพราะเรากำลังสร้างบ้านอยู่
คราฟใหม่ก็ได้
เสียเพื่อมึง
คราฟมาหลายเซตเลย เอาไฟไปให้เยอะๆเป็ดตกปลาเก็บไว้
โอ้ครับพูดถ้วย นี่เหล็กยังจำเป็นอยู่ใช่ไหม
ใช่เหล็กก็จำเป็นอยู่ หุ้ยโอเค
โอเคงั้นกูขุดไปเผื่อนะ
ขุดไปเลย เอาอาหารลงมายังอ่ะถ้าไม่ได้เอาลงมาก็มาที่เราได้
เป็นไร เป็นไรกูก็ไม่ได้ลืมเหมือนมึงซะหน่อย
โอ้โห
แองพอเปล่า
จึ๊บจึ๊บ ขุดแร่ขุดแร่
จะเป็นยังไงวะถ้ากูเจอลาพิษอ่ะ ดีเอาไว้สูบ
เดี๋ยว
อ๋อแล้วพี่เหรอ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเราอะ
ลาวาอยู่ใต้ดินกู
ไม่มีมั้ง อ้าวอยู่ใต้เอง อ๋อเราไม่ได้อยู่จุดเดียวกัน จึ๊บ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 
ก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเกมกูลืมเปิด
ห้าห้าห้า
นั่งฟังเพลงแล้วขุดแร่ไปในเซิร์ฟ 16.net
No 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 no
นั่งเพลินไปไหน
โอเค
นานา everyday
ตอนนี้ไม่เจอแร่อะไรเลย สุดยอด
เจอเหล็กไปสองสามที่ละ แล้วตอนนี้กูว่าเจอลาพิษโอ้
Y12 เนี่ยมันเจอพวกอะไรนะเราลืม Y12 ที่พีทอยู่อะ
กูว่าเจอลาวา
เจอแล้วเหรอ
ลาวา
เจอแล้วใช่ไหม
แต่กูคิดว่ากูจะขุดโดให้ถึง bedrock แล้วกูก็ขุดไปเรื่อยเปื่อย กูก็เจอ lapis แล้วกูก็เจอไอ้นี่ต่อนั่นกูงง
อ่ะเจอเหล็กแล้ว
เออ มึงเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เวล8
เออทำไมมึงยังอ่อนกว่ากูวะทั้งที่มึงเล่นก่อนกู
ก็เพราะว่าเราล่วงตาย
โอ้
Yes
กากว่ะ
อ้าว เฮ้ยเจอทอง
เล่นสกายบล็อกมึงเล่นสกายบล็อกสามารถฆ่าคนได้แต่มึงดันมาล่วงตายใน Survival เนี่ยนะ
สุดยอดสกายวอลไม่ใช่สกายวอล์ก
เหมือนกันแหละ
โอ้ ไม่เหมือนสกายวอล์กกันนะชีวิตรอด
งั้น แต่วอลในนี่เอาชีวิตรอดใน อยู่ในบนฟ้า
เฮ้ยเจอถ้ำ หรือเปล่าเออไม่ใช่
ของดีของดีของ แต่ว่า
เฟรมีกระจกวะ
พี่
รอกู
เลงขุดอ่ะมีแปลที่บ้านเราสิชื่อเอ้ยชื่อกล่องชื่อว่า glass
รอกู
หลอกอะไร
กูว่ามีถ้
พีทแล้วทำไมเองขุดอย่างนั้นนะแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปหา
ำกู
แล้วทำไมเองขุดขวามารัวๆเลย
ขี้เกียจ ขี้เกียจ กูเจอลาวา
ถ้าเองจะขุดขวามารัวๆเองก็ขุดอย่างนี้บ้างขุดแบบ
เอาที่ตักน้ำมาด้วย
อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
เนี่ยขี้เกียจ เอาขี้เกียจบังเกิดไง
เนาะลอง
มันทำกระจกแผ่นยังไงนะ
ทุกคนนอน
เอ้ยลามะ
บอกว่าให้นอน
นอนเร็ว
นอนไม่ได้ นอนไง creeper ระเบิดไง
ไม่ได้ก็ต้องนอน
เนาะ
กูกลัวแฟนทอม
เอ้ยเฟสเรากำลังอุดบ้านเลย
ไปนอน
ไม่นอน
ข้าท้าทายอำนาจมืดเหรอ
ไป นอนไป นอนไปนอน
ไม่นอน
ตันนอนยัง
อืมยังเลยขอโทษ
เดี๋ยวกว่านี้ นอนยัง
นอนแล้ว
โอเค
เราไม่นอน
Good job man โอเค ไปพีทลงเหมืองต่อ
บอกโนสลีปนั่นนะ
ลงเหมืองต่อ
เออค่อยหาแร่สะดวกหน่อยเพราะว่า
ว่า
หาตอนเช้ามันดีไงเขาบอกมาอย่างนั้น
ทำไมอะ เกี่ยวด้วยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ตัวซ้อนกับพีทอะแล้วมันลงไปพร้อมกันไม่ได้
แย่ว่ะ
เอ็งลงดิเอ็งลงดิ แป๊บนึงปิดอันนี้เรียบร้อย
ไม่
ไอ้ เออไอ้เจอมาสองตัวเลย
เออ
กัน
เอ็งกินอาหารเหรอได้ยินเสียงจากด้านบน
ใครยิง
พีท จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
โอ้
เจอเหล็กแล้ว เจอเหล็กอีกแล้ว
มีนี่มาบ้านด้วยอ่ะไอ้แฟน
ฮะใคร
เอ่อ พวก ABC
ฮะ ABC
แล้ว
อันโกหกอันโกหก
โกหก โอ้ย
ไปสร้างกล่องแล้วก็ไอ้นี่ดิ สร้างกล่อง ก็อันนึง เป็นของท็อปอีกอันนึงเป็น เก็บพวกแร่ที่
แต่ตอนมันเป็นแต่คนบุกบ้านเราอะตันช่วยหน่อย
ไหน อ๋อลามานะ
แมงมุมเพื่อเข้าไปในบ้านเราด้วย นี่ไง
อยากชมบ้านป่ะเออนี่ไงอันนี้เพื่อนอะไร
มันได้เก่งเลย
บ้านเองหรือบ้านของโงกุลเลย เล็กเหมือนกัน
เราบ้านอยู่ได้ เราเก็บของพอ
โอเคแค่นี้พอละ ขุดดิ่งไป อุ้ยร่วงตกใจกาเวล
โอ้ my god ของเยอะเกินไป
โอ้เจอกาเวลอีกแล้วไม่ชอบเลย
ใช้ท็อตปักข้างล่างดิ
เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ละ แล้วมันก็ทะลุไปหาพีทเนี่ย จึ๊บโอเค
What the fuck up?
อืม
โอเค
ไปต่อดิ
เราผ่านกาเวลไปได้แล้ว เจอ redstone ใช่ไหม ใช่ redstone
ไปเอาไปทำไหมนี่
วงจรอ่ะ
อืม
ขุดดิ่งนี้ เหมือนเท่าที่จำได้อุ้ย กาเวลอีกแล้ว
เดี๋ยวโลภมากล่าหายเลย จะเป็นยังไงถ้าเราเจอลาวาอีกรอบหนึ่ง
ก็ดีสิ
แม่งกูได้ยินเสียงอีกแล้วไอ้สัตว์
เสียงอะไรนี่
ป้องป้องไง ยอดเลย
เสียงอะไร เสียงอะไรป้องป้อง
อาจารย์
นะว่าไงว่าไง
ลาวา
มึงไม่อุดบ้านให้มันดีๆวะ
อ๋อดินหมด เดี๋ยวมาขุดเพิ่ม
ดินบดขนาดแค่นี้ก็ได้เหรอ
จึ๊บ จึ๊บ
ใช่
จึ๊บ
แล้วกระจายหินไปอุดแต่ไม่เอาเดี๋ยวไม่ work
งั้นขอให้ฟรี
เอ้ยเอาไม้ไปอุด เดี๋ยวจะเอาไม้ไปหมด
โอ้ยพีทกาเวลอีกแล้ว
เจอถ้ำ
ดีอ่ะเจอเหรอ
ไม่ใช่หน่อย
จริงหรือเปล่า โอ้ยกาเวลอีกแล้ว
คิดว่ากูพูดเล่นเหรอไอ้สัตว์
ของมันเยอะเกินไป
ไม่ช่วยกูก่อน
กาเวล เดี๋ยวพีท เราไม่ไหวกับกาเวลแล้ว
ขึ้นมาเลย
มันจะเยอะเกินไปแล้ว
เอ็นมาเดี๋ยวนี้
มันจะเยอะเกินไปแล้วกาเวล
กูตามเสียง กูขุดตามเสียงลาวามา กูขุดจอด้วย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อ๋อที่ขุดพังงั้นเอาเป็นที่ขุด ไอหินก่อน
โอเค
สุดยอด
ทำไมคิดแล้วเพลงอะไรแม่จะดูทำไม
เอ็นอยู่ไหม
เอ้า ก็แม่ดูมัน cover ไง ทำไมล่ะ ก็แม่ก็ดูมัน cover หลายๆ cover มันก็ตลกดี
ยังเป็น
อัดคลิปอ่ะ อะไรนะพี่
มาช่วยกูก่อน
สักครู่ ขอขุดเลดสโตนก่อน แล้วก็เหล็ก ว้าว เหล็กเพียบ เฮ้ย เฮ้ย
Name tag คืออะไรวะเฟน name tag อะ
ก็ไปชื่อไง ได้ยินเสียงเหมือนใครฟันอะไรบางอย่าง เมื่อกี้
เฮ้ย
อุ้ยตกใจโอ้โหพีทอุ้ยตกใจหมดเลย
C I O C I F V I O ทะลุไปเลย
ไหนอะ ไหน
หนึ่งขึ้นไปข้างบนก่อน
นี่เหรอ
ได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยินเสียงลาวา
เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้เราเดินมาตรงเนี้ยเราได้ยินเสียงแล้ววะแป๊บนึงยืนนิ่งๆก่อน
เนี่ย นี่ตามมาตามมา
อือฮึ ตรงไหน
หน้ากูขุดกูกำลังเดินไปที่ของตัวเองเว้ยแต่กู ดันไป ได้ยินเสียงกูเลย ลองตามหาดู
นี่อะไรอ่ะนี่เป็นล็อก
ก็เสียงไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้มัน
อ้าว
ตรงนี้กู ผิดทางมาผิดทางโอ้ย อีกทางหนึ่งอะ อยู่ไหนวะนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เหรอ ไหนถ้ำ
ไปทางนี้
โอ้ทางซับซ้อนเหลือเกิน
กูได้ยินเสียงอะ
โอ้โห ยังไกลเลย ไหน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 ขอเอื้อมดูหน่อย โอ้
ไปดูนะ
เป็นที่ที่ดีนะ ไป ออก
มาก
หาแร่อะไรในนี้โอ้โหแร่เพียบ ดีเลย เดี๋ยวต้องจำพิกัดไว้ด้วย
เป็นไงล่ะ บอกนั้นเลยนะมี
จึ๊บ
monster ด้วยกูจำได้เมื่อกี้กูได้ยินเสียง
โอเค
นานานาเอพีตี
จึ๊บ จึ๊บ
นานาเอพีพีตี
โอเคกดอยู่
ไม่มีลาวาด้วย แถมโคตรใหญ่เลย มีเป็นมีลาวาอยู่ด้วย เก็บลาวาไปด้วยนะ
อืม เอาถือได้ไหม ไม่ได้ยิน
เฮ้ยซอมบี้ นี่ไปเลยนะ
ไหนซอมบี้
ไปแล้วอุ้ย creeper เอาแม่
พูด
สองตัว
เดี๋ยวพีทเพชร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 
สองตัว
เอ้ยใช่เพชรไหมหรือลาพีช ใช่ไหมอ้าวเพชรใช่หุยหุยหุย creeper พีชพีชพีชเอามันออกไป โอ้โห
เพชรด้วยเหรอ
เดี๋ยว คนให้เดี๋ยวคนให้
เนี่ย lapis อันนี้ lapis
เฮ้ยเพชรเพียบเลย
ยายายามันมีลาวาอยู่เดี๋ยวกูอดก่อน
ยัง ตรงนี้ไม่รู้มีลาวาไหม โอเคไม่มี
โอ้ยกูตก
เอาขึ้นมาขึ้นมา
กำลังเดินไปทางนู้นเจอ creeper อ๋อแมน
อันนี้น่าจะ lapis ใช่อันนี้ lapis สี lapis กับเพชรคล้ายกันเลยแต่เพชรมันจะเป็นสีฟ้ามากกว่า
กูหมดแล้วอ่ะ
อะไร
กูหมดแล้ว
อะไรหมด อ้าว pickaxe พังไม่เป็นไรเราค้ามาเผื่อ
กูหมดแล้วอ่ะ
อะไรหมดอ่ะ
ไงกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้
พูดอะไรเมื่อกี้
พูดไปห้ารอบอุ้ยเกือบตก
ทอดเหรอ
เออใช่
เอาไปสิเรามีเพียบเลย
ส่งมาส่งมา
ช่วยขุดฐานเราตรงนี้หน่อย
เฮ้ย โควิดโควิดโควิดออกไปออกไปออกไป
<laughs> ค้างคาว
นี่
<laughs> ค้างคาวแน่เลย
กูฆ่าไม่กูฆ่า ไหนแล้ว
เสียงค้างคาวช่างน่าสงสาร
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ นี่พีทอยู่นี่ เอาดิ เอาไป นี่อะไร
โดน
redstone อ่ะ
ละ
redstone สร้างทางให้กว้างๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเดินล่วง
นานา everyday นานา everyday
อุ้ย เกือบล่วง เนี่ยทางนี้อะไรยังไม่ได้ไปเลย เอาทางนี้บ้างดีกว่า อุ้ย โอ้ โอ้โห ขุดก่อน
โอ้ย
อุ้ย
เราอ่ะ
อุ้ยเอ้าขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้ละเอ้าก็กลับมาที่เดิมนี่นะอุ้ยเกือบร่วง เฮ้ยไม่ใช่เกือบตก มาทางนี้ พีท มีเสียงซอมบี้ด้วย ซอมบี้เพียบเลย อ่ะเอ๊ะมันเป็นสปาวป่ะเนี่ย อุ้ย
โอ้ my god นั่นวะ
โอ้ยโอ้ยพีทช่วยด้วยกาเวลกาเวล
ไหนอยู่นะ โอเคงั้นกูไม่ต้องหายห่วงละ
โอ้ย พีทโอ้ยโอ้ยโอ้โหแป๊บนึง
กูเจอลาพิษ
โอ้ซอมไม่คือเมื่อกี้เราขุดตรงกาเวลแล้วมันร่วงมาหมดเลยแล้วเราก็เจอซอมบี้อะไรเต็มหมดเลย
อืม เออใช่ใช่ใช่ ไหนอะเอ็งอยู่ไหน
อุ้ยเกือบ
เอาไปไหน
แป๊บนึงเราเกือบตายเกือบตาย มาช่วยด้วยพีทช่วยด้วย
อยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
แป๊บนึง โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยคลิปนี้ bye bye ละเดี๋ยว EP ต่อไป
จังวะ